วันนี้ก็วันที่แปดมีนา หลังจากลงสารเมื่อวันที่ยี่สิบมกรา ก็เวลาเดือน กุมภาหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนก็ไปนู่นสิบวัน เดือน สี่สิบสี่สิบสี่สิบแปด หลังจากผ่านมาได้สี่สิบแปดวันหรือสี่สิบเก้าวัน ตอนนี้ก็เริ่ม อ่านี่ เริ่มเป็นดอกแล้ว เริ่มได้ดอกแล้ว ช่วงนี้ก็ รดน้ำบำรุงน้ำ รดน้ำวันเว้นวันหรือว่าสองวันสามวันแล้วแต่สภาพอากาศแต่ละพื้นที่ ถือว่าดอก มาพอ สมควร นี่แถวหลังถือว่า เป็นดอก ช่วงนี้ก็มีฉีดยา นอน ยานอน ยารา แล้วก็แคลเซียมโบรอน มีฉีดตุก อาทิตย์ เจ็ดวันแปดวันสิบวันฉีดที ก็ไม่ถึงกับฉีดบ่อย นี่ใบแดงเยี่ยว นี่น่าจะ น่าจะเกิดจากอะไรก็ไม่รู้ แต่ก็ไม่จะมากดอกสองดอกมืออาจไปเกี่ยวตัวก็ได้ เนี่ยดอกก็ถือว่า ช่วยอยู่แล้ว ดอกการยาว ดอกการพวงยาวดี ลงซ่านไป ชุดแรก วันที่สี่สิบ มกราครับลงไปประมาณหกสิบตอน ถือว่าดอกมาเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เกือบทุกตอน น่าจะมาประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ในหกสิบตอนในหกสิบปุ่ม ในตอนนี้ก็พอเริ่มมา เริ่มมาตาดอก เริ่มมา ตอนนี้ถือว่า ในส่งปุ่มอยู่ที่สามสิบเปอร์เซ็นต์ของตอนดอก อีกตอนหนึ่ง ตอนนี้จำนวนดอกกับจำนวนกิ่งก็น่าอยู่ที่แปดสิบ เปอร์เซ็นต์ นี่ดอกเขียว ดอกล้นมัง ธรรมดา ไม่ถึงกับล้นหมาก ล้นปลอยได้ไม่รู้ <laughs> ล้นปลาวาน ดอกนอง มันออกมาทีหลัง ดอกปีเลยที่ล้น นี่คือ ยาที่คาดไม่ได้ช่วงนี้ก็คือแคลเซียมโบรอน ช่วงนี้ก็ต้องใช้ ยิบซ้ำเลยเหรอ ยิบซ้ำตอนโลสองโล ยิบซ้ำ นี่ก็ใช้ยิบซ้ำไปแล้ว แต่ฉีดแคลเซียมโบรอน ช่วงนี้ ตอนรดน้ำอย่าให้ขาด เพราะช่วงนี้อากาศ ร้อนมาก ถึงลมแรง เดี๋ยวหาเลขตอนกัน ตอนนี้ก็ถือว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ของตอนดอกที่มาแต่ละกิ่ง พอแล้วตานี้ตาติด ไม่ถึงกับว่าน้อยไม่ถึงกับมากเกิน อืม ผ่านมา เกือบห้าสิบวัน ถือว่าได้ดอกขนาดนี้ถือว่า ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครึ่งหนึ่ง ทีนี้อีกครึ่งก็รอ ตัดลูกใกล้ นี่ก็วันนี้ก็เท่านี้ก่อน เดี๋ยวมาเล่อันกันอีกที่ต่อ ห้างเย่ ว่ามันนี่เลือดเท่าไร